ตอนนี้เราก็เดินทางมาใน อี พี ที่เท่าไหร่นะเจ็ดกันแล้วใช่ไหมเออ ก็บอกว่าตอนนี้พี่ยังไม่หายหวัดนะฮะ ไม่ใช่ดิ จะไม่หายไอ ตอนนี้หายหวัดแล้ว อ่า ตอนนี้ยังไออยู่แล้วก็มีน้ำมูกนะฮะ ถ้าเสียงเปลี่ยนขออภัยด้วยนะครับผม คือถ้าไม่ทำคลิปเนี่ยบอกว่าคนดูหายแน่นอน ตอนนี้หายไปเยอะมากไม่ทำคลิปวันห้าวันแล้ว เออ แล้วก็มา มาทำคลิปให้หน่อยแล้วกันนะฮะ คลิปล่าสุดลงไปก็คนดูก็น้อยหน่อย เสียใจ มาเปิดไปก่อน ก็จะมีเสียงไอบ้างเป็นครั้งคราวแล้วกันนะฮะ เป็นไงร้านช่วงนี้ไม่ได้มานาน ร้านช่วงนี้ก็ไม่มีคนมาเลยครับ โอ้ทำไมอ่ะทำไมนายไม่ขายของ ก็บอสไปเปิดร้าน เออใช่ <laughs> เออร้านจะเปิดต่อเมื่อ เราคนเดียวนั้นที่มาเปิด open มึงเปิดไม่ได้เหรอ ไม่ครับ ผมเนี่ยมีหน้าที่เป็นแค่แคชเชียร์ DZeed-Shop ขายรหัส map All Star ในราคาถูก รหัส map All Star เริ่มต้นเพียง สามสิบเก้า บาทเท่านั้น กล่องสุ่มเทพเงาชาย เจ็ด ดาวในเพียงงบ เก้าสิบเก้า บาท บอกเลยว่าราคานี้ถูกมากๆ และมีบริการกด game pass หรือรับฟาร์มทุกอย่างในเกม และทางเพจร้านมีเครดิตแจกฟรี สามารถเข้าลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผม เออ มึงทำอะ มึงแค่เดินมาเปิดอีกนิดนึงไม่ได้เลยเนาะ เออ ผมมีหน้าที่แคชเชียร์ครับนี่ โดยของก็น่าจะ น่าจะเยอะอยู่ไหม ไม่ก็เยอะมาก ตอนนี้เรามีเค้ก อันนี้อะไรวะเนี่ย กล่องเปล่านี่หว่า มันอยู่นี่แต่เมื่อไหร่วะเนี่ยลืมไปละ <coughs> โอ้ยจะตาย ยังไออยู่เลยนะ อ๋อ ผมไอมาหลายวันแล้ว เออ น่าจะไปหาหมอแล้วแหละช่วงเนี้ย ไม่ไปไม่ได้ละ โอ้โห ต้องไปหาหมอบ้างละ ตอนนั้นซื้อยาแบบยาแค่ไอมานะเป็นยาน้ำ โอ้โห กินมาสามขวดละ ยาอมก็หมดไปสามสี่ซองละ โอ้บัตรเครดิตขายโอเคครับ มา จุดแปด วันนี้เราจะทำอะไรกันดี เดี๋ยวดูก่อน น่าจะขยายร้านเพิ่ม เอ้ยจำได้แล้วไอ้ข้างหลังนี่ไง ใช่ใช่ใช่ ว่าอยากลองซื้อมากเลย เพราะจะซื้อเนี่ย ลูกจ้างคนเนี้ย เราจ้างได้แล้วนะ อยากลองเฉยๆ ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ อันนั้นแปดร้อยอ่ะ ไงวะ นี่แปดร้อย อยู่นะ เอาเรื่องอยู่ ของเราก็ขายไปได้แปดร้อยแล้ว อีกนิดเดียว ร้อยกว่าบาทชิวๆ ถ้าไม่มีหนี้ <laughs> ถ้าไม่มีหนี้ มีบินไหม มีหนี้เหรอ มีอะไรเนี่ย โอ้ถ้าเลทมาราคาขึ้นขนาดนี้เหรอ นี่อะไรวะ แพงชิบหายเลย หกสิบห้าดอลเลยเหรอ โคตรแพงอ่ะ ค่ำคืนนี้อาจจะดูทรงแล้ว น่าจะคงไม่ได้ซื้อเร็วๆนี้หรอก <laughs> เออ น่าจะซื้อของเข้ามาจะชุดหนึ่ง เออ มาผมครับ ยี่สิบหกจุดหนึ่ง การตอนเช้าเนี่ยขายของไม่ดีอยู่แล้วนะ เออ อุ้ย เจ๊ซื้อมาเยอะจริงเลย ก็พอดีฉันต้องการอ่ะเนาะ ถามเลยแปลกๆ เออครับ <laughs> ก็ปกติมันไม่เห็นคนซื้อเยอะขนาดนี้เนาะ เออ ตอนเช้า สามสิบห้า ทอน โอเค พอดีครับผมครับ ไม่มีธัญพืชได้ครับผมนะ อุ้ยคุณนาย คุณนายสวยนะมันเนี่ย อยู่แล้วครับ เพราะครับมาหวานอะไรเนี่ย อยู่แล้วครับผม เออ <coughs> โอ้ดัดเสียงมันก็ไออ่าไม่ดัดเสียงกับคลิปน่าเบื่อ สู้ๆน้ำตาลไอซิ่งหมดไม่มีโอ้แป้งอันนึงโอเคพอดี อ่าเว้ยช็อกโกแลตแท่งเริ่มขายดีแฮะวันเนี้ยเออปกติช็อกโกแลตแท่งนี่ขายออกยากยากเมื่อขายได้แหละแต่ไม่ได้ขายดีอ่ะ ไม่มีชีสว่ะ ต้องซื้ออีกสักชุดหนึ่ง อ่าอันนี้อย่างละหนึ่งแล้วกันพวกธัญพืชเนาะ ธัญพืชอันนี้ราคาพอดีเอามาอันนึง ข้าวน้ำมะกอก ชีสที่คนอยากได้ อ่ะฮะกาแฟหมดยังกาแฟหมดแล้ว หรือเปล่า หรือมันบางบะหมดจริงด้วยนะฮะ ต่อไปก็เราซื้อของที่คนซื้อบ่อยเนาะโอชิชู่คนอยากได้เยอะไม่ใช่ดิน้ำยาล้างจาน เอออันนี้มา ห้าร้อยเลยเนาะ มา แป๊บนึงนะลูกค้าแป๊บนึงนะไปเคาน์เตอร์นู้นก่อนเคาน์เตอร์นี้ไม่ว่างแค่ เคาน์เตอร์นู้นก่อนนะฮะโอ้ขอวางของก่อนโอเค โอ้ยของอย่างเยอะอันนี้เป็นเรื่องของทิชชู่ยักษ์อ่าแพ็คทิชชู่ต่อไปก็อันนี้คือน้ำยาล้างจาน ของ
ราคาหน่อยแล้วกันเนาะงานล้างจานเนี่ยกดพอดีก็ได้กินสี่ขวดตอนนี้โอเควางชี้ก่อนอ่าธัญพืชอยากได้ใช่ไหมเพื่อนๆก็ให้พืชอันนี้ก็มีนี่หว่า
อ่าเสร็จหมดแล้วมามาแล้วครับมาแล้วครับมาดูนายขอโทษที่รอช้าโอ้ย โอเคซื้อน้อยจังวะโอเคไม่มีกาแฟเข้มมาแล้วเพิ่งมาตะกี้นี้เกือบไปซื้อก่อนก็ได้ โอ้โห สบู่ล้างมือเนาะทอนสามบาทจุดห้าเอาไปเอาสวัสดีคุณพี่พี่มาอีกแล้วเหรอเนี่ยอ่าอยากจะบูชาอีกแล้วใช่ไหมไม่ไม่บอกว่าโอ้แล้วพี่ซื้อน้อยจังเลยอ่ะก็วันนี้ไม่ค่อยหิวเลยนะอ๋อโอเคไม่หิวครับมันหุ่นเลยนะอะไรนะไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับนี่น้ำมันมะความสะอาดโอ้ เราเพิ่งเติมอาหารล้างจานเนี่ยว่ะความสะอาดหมดแล้วเออจบละเดี๋ยวเดี๋ยวทอนเท่าไหร่โอ้ สี่เหรอสี่จุดเก้า อืม ถอนยากซะด้วย อ่าต่อไปก็เจ็ดสิบจุดห้าอุ้ยคนซื้อยังวะ เฮ้ยไม่ได้ดูของรีบกดไปเกิน ราคาดีเหมือนกันนะเนี่ยสิบสามบาทโอเคครับไม่มีลูกอมเฮ้ยลูกอมทำไมเขาซื้อเยอะจังวะปกติไม่เห็นซื้อเลยนะ เออวันนี้แปลกแปลก แปลกมากโอเคนะเงินก็เริ่มกลับมาแล้วอ่าตอนนี้ก็ประมาณเท่าทุน ได้ทุนมาอยู่ตอนนี้ยังมีทุนอยู่ โอเคเหลือลูกค้าอีกประมาณสามชุดไม่แย่ไม่แย่ โอเคอุ้ยมาอีกอยู่เวลาเพิ่งสองทุ่มเองยังขายอีกเยอะ ก็ อ่าฝนซักฟอกยาความสะอาดอยู่ไหน เฮียแป๊บจะหมดอันแล้วว่ะสปาเกตตี้ แป้ง ชาดำซื้อแล้วกันประมาณนี้ก่อน อย่าเอาเยอะเลยโอ้ยลูกค้ามาเอานี้ก่อนก็ได้บ้านคลาสปุ๊บเอาไป มาอีกละจะได้ออกไปรับของไหมเนี่ยวันเนี้ยโอเคอ่ะพอดีเป๊ะปิดแคชเชียร์ละนี่เราปิดแล้วนะไปแคชเชียร์นู้นหมดให้หมดเลย ไม่ขายแล้วพอ ไหัวหน้างานขี้เกียจแล้วเรามีลูกจ้างอยู่ เออลูกจ้างขยันทำงานหน่อยเข้าใจเปล่าเออครับบอสดีมาก อันนี้ก็เหลือเยอะอยู่นี่ว่าไม่น่ารีบซื้อเลยเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรขายขายไปเถอะ จะให้พอมีของหน่อย ฉันมันโล่งเกิน เอาไปตรงนี้แล้วกันสปาเกตตี้ โอเคต่อไปก็น้ำยาล้างอ่ะความสะอาดไม่ใช่ล้างมือ โอเคความสะอาด โอเคหมดแล้ววันนี้โอเคต่อไปก็ผงซักฟอกอ่ามันผงซักฟอกหรือน้ำยาปรับผ้านุ่มวะเนี่ยขวดอย่างเงี้ยไม่เหมือนผงซักฟอกเลยจริง แบบน้ำไงสูตรน้ำเออ สูตรน้ำมาดูรายรับรายจ่ายวันนี้ โอเค ก็มีรายได้อยู่ก็ไม่แย่เนาะไม่แย่ไม่แย่อ่ะวันนี้โอ้ยราคาน้ำยาความสะอาดลดลง ไอ้แค่เขาเพิ่งซื้อมา มานี่ดิเออมานี่นี่หน่อย แล้วก็ขยับมานี่ เอ่อวางตรงนี้ เออมันจะได้ออกพื้นที่นี้ได้ เออ หรือจะขยายแคชเชียร์ฝั่งนี้ดีวะไม่ติดอันนี้เลย มันก็แบบคนค้าเสร็จปุ๊บแคชเชียร์เลยตรงนี้ก็จะได้โล่งหน่อยเออน่าจะดีนะ จะขยายด้านข้างอ่ะเออมาครับวันครับซื้อสองอย่างเองเหรอ โอเคซื้อไปกินเล่นเนาะของทานเล่นก็แปดบาทจุดห้าไป ก็ของตอนนี้ก็น่าจะไม่เยอะมากเหมือนกาแฟจะหมดไว้แฮะขายดีขายดีกาแฟขายดีมาก ซื้อกาแฟเพิ่มสักสองอ่ะ ดูก่อนนมยังเหลือน้ำหมดเนาะนมแพ็คอ่ะพอแล้วเนี่ยซื้อสุดท้ายละ จะไม่ซื้อเพิ่มละจนกว่าจะขายใกล้หมด อันนี้พูดจริงพอแล้วนะเอออันนี้ย้ำพูดมาหลายรอบแล้ว คือของมันน้อยทีไรแบบจะอยากขายให้หมดทุกทีเลย โอเคชิชชูหมดอีกแล้วเอาไป อ่าปิดแคชเชียร์ก่อนนะไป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 จากตรงนู้นก่อน เออไปตรงนู้นก่อนขอเติมของก่อน แคชเชียร์นี้ปิดแล้วไม่ว่างไม่ว่าง โอเค มา ต่อไปก็เป็นกาแฟกาแฟมาแล้วครับนะใครอยากได้กาแฟมา อันนี้คืออะไรวะเนี่ยลูกอมโอเคลูกอมมาแล้วอ่ะลูกอมไป ชอบกันดีนักลูกอมอ่ะถามหากันดีดี กาแฟก็วางสองแพ็คเลยมันขายดีอยู่แล้วพวกกาแฟ ไป อ่ะก็ตอนนี้ก็ของก็ถือว่ามีประมาณกลางๆไม่เยอะมากอยากให้พวกนี้ขายหมดอุ้ย ของไม่มีไอ้พวกนี้เริ่มหยิบไปละดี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 มาเปิดแคชเชียร์ด้วยฝั่งนี้ได้มามาฝั่งนี้ได้นะฮะเออฝั่งนี้สิแคชเชียร์เต็มเออนั่นแหละฉลาดหน่อยไม่บ่นเลยตรงแคชเชียร์เต็มก็เดินมาฝั่งนี้สิโล่งๆเออ เออด่าเลยเพราะลูกค้าไงไม่สนอะเออลูกค้าไม่ใช่พระเจ้าตอนนี้ลูกค้าไม่ใช่พระเจ้าอีกต่อไปฉันนี่แหละพระเจ้าเพราะย่านเนี้ยไม่มีร้านขายร้านขายของเออมีร้านนี้ร้านเดียว เดลิเวอรี่มาไม่ส่งเพราะว่ามันตันทางหมดแล้วไม่มีที่ไป <laughs> เมื่อมันอ้อรอบนี้หมดละไม่มีที่ออก โดนขังอะทุกคนโดนขังหมด ใช่ โดนขังหมดแล้ว มีแค่ร้านเดียวที่จะใช้ชีวิตต่อได้พวกมึงเอาเงินไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> โอเคไม่มีโนไข่หมด ใจเย็น ไข่หมดก็ต้องอดใจไว้ ฉันไม่เห็นใจพวกนายแล้วไม่ซื้ออะไรแล้วรอก่อน ซื้ออ่าไอ้ข้างหลังก่อนอยากเห็นมากมันจะมันจะมีประโยชน์อะไรบ้างโอ้ซื้อเนี่ยเหรอเจ๊เจ๊ซื้อเนี่ยเจ๊ไม่ซื้อเยอะฉันมีตังค์แค่นี้ค่ะเออ เศร้าเลยวะ เออสามบาท มันเศษตังค์ที่ได้ปะ โอ้งี้หน่อยเออดีมากค่ะ อุ้ยแบบนี้รักเลยรักตายเลยอืมผมก็รักคุณเหมือนกันนะ แต่ฉันมีผัวแล้วอ๋อเศร้าจบเลยเอาเงินมาแต่ซื้อเยอะให้อภัยหกหกจุดห้าพอดีเป๊ะซื้อเยอะชอบ อ่าอ่าซื้อสองอันเออ เศร้าอ่ะ สิบเอ็ดบาท โอ้ยของมันหายไปเยอะจังวะ ได้อยู่ได้อยู่ มาน่าจะมีพอมีเงินทำทุนต่ออยู่หรอกไม่มีเราค่อยกู้กู้อีกรอบธนาคารชอบใจแล้วแน่เลยไอ้นี่กู้บ่อยเออชอบเออ ไม่ใช่ซื้อเออแล้วก็ จ้างไอ้ข้างล่าง ต้องต้องมีชั้นวางสินค้า ชั้นวางสินค้าแป๊บนึงนะปิดก่อน เข้ายังไงชั้นวางสินค้า ต้องมีชั้นวางสินค้าเดี๋ยวจ้างได้อะไหนลองดูสิเออชั้นวางสินค้าเนาะ ตลาดเฟอร์นิเจอร์ชั้นวางของชั้นวางเครื่องชั้นวางสินค้าคืออันไหนวะ ชั้นวางสินค้าอันนี้เหรอนี่ไงโอ้โหแพงอยู่นะอันนี้ต่างกันยังไงวะ ชั้นวางของ ชิ้นเล็ก ต่างห้าสิบเอาใหญ่สุดก็ได้มา ลอง นี้อยากรู้ให้มันขายไปก่อนยังมีของขายอยู่ได้อยู่โอ้โหอันใหญ่อยู่ปะ โอ้ยได้ได้ ว้าวใช่ โอเค ใหญ่ชิบหาย เอาไป อ๋อ จ้างพนักงานไอเนี่ยพนักงานนี่มีประโยชน์อะไรอยากรู้มากเลยอ่ะ อันนี้คือความอยากรู้ส่วนตัวนะ จ้างไม่ได้อ่ะเอา
จ้างไม่ได้อะจ้างไม่ได้อะ
ชิบหายไปไล่ออกด้วย แป๊บนะ อันนี้กูจ้างมาแล้วใช่ไหม ไม่รู้อ่ะเออไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จริง เออของขายได้อยู่ไม่เป็นไร โอเค จ้างมาเออ ร้อยหนึ่ง โอเคซื้อมาเยอะๆไอ้พวกเนี้ย โอ้โหซื้อเยอะเลย ราคาลงอย่างนี้มาโดยเฉพาะไอ้นมแพ็คเนี่ยซื้อเก็บไว้ในชั้นได้ ของมันดีอ่ะพอแล้ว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 เยอะเกินเยอะเกินสอง สองแพ็คพอเป็นพนักงานไหนด้วยพนักงานคุยเห็นหน้าพนักงานมากเลยเนี่ยพนักงานเฮ้ยพนักงานนี่ไง พนักงาน เย้กูพนักงานได้ของแล้ว กูไม่ต้องทำอะไรเพิ่มสบายแล้วเรา สบายแล้วเรา วายสบายแล้วชีวิตนี้ อ้าวชิลแล้วว่ะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม แม่ สบายแล้วน้ำผลไม้ขาดทั้งสองอันเลยเลย โอเคจัดมาอย่างละอันน่ะ เออผงซักฟอกเอาดีไหมโอ้โหชูราคาขึ้นว่าจะซื้อมาขายซะหน่อย มา อ่าทำงานช้าว่ะช่วยหน่อยละกันมา เออ มาเป็นวันที่เราต้องทำงานหนักอีกเช่นเคยวันหนึ่งโอเคไม่เป็นไร มา เออทำไปนั่นแหละ นั่นแหละน้องชายทำอย่างนั้นแหละ เออใช่มาใช้งานได้ เกลือเกลือเข้าใจคำว่าเกลือหรือเปล่าคนเล่นเกมทั้งหลายเออใครที่เติมอ่ะขอให้เกลือ <laughs> หยอกหยอกขอให้ร่ำรวยๆแล้วกดไลค์คลิปพี่ด้วยเออถ้าเห็นฟังคลิปนี้ปุ๊บแล้วสุ่มของได้ของดีเนี่ยกดไลค์ถ้าต่อให้สุ่มของไม่ดีก็ดวงของพวกดวงของพวกมึงเองกดไลค์เหมือนเดิม <laughs> เด็กหมันไส้ละโอเค พอแล้วนะพอแล้วพอแล้ว เอ้ยอย่างนั้นแหละทิ้งของนึงแล้วเอออย่างเงี้ยต่อมาเติมแล้วพอพอพอยกเลิก stop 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 แหม มึง stop เขาว่า stop เป็นไหมพอเลิกเลิกมัน มันคำสั่งแคชเชียร์มีไหมแบบ พอแล้วพอแล้วมีแต่ไล่ออกสถานเดียวเลยวะ เอามามาเปิดฝั่งนี้หน่อยคนมันเยอะละ อืมดูของแล้วสิอ๋อฮะ แล้วไอเด็กแคทไอเด็กของแม่งก็เติมไม่หยุดด้วย แหมถ้าทิ้งมันไปก็ไม่ได้นะถ้าทิ้งมันไปคือแบบโอ้โห เสียเงินร้อยหนึ่งฟรีอ่ะจ้างมันร้อยหนึ่งเลยเนี่ย เออแล้วเราก็จ้างมาตั้งแต่เพอกดไล่ออกกดย้ำเออนั่นแหละ เสียดายมาก เสียดายสุด โอเคมาลาอะไรครับผมอ่าทอนบาทหนึ่งเอาอีกเหรอไม่เอาก็ได้ชิชูราคาขึ้นเออชิชูราคาขึ้นเลยไม่ซื้อ ถ้าไม่ขึ้นอะซื้อหมดแล้วเออหกไป โอเคแป๊บนึงนะต้องไปจ่ายหนี้อีกโอ้ชีวิต หาเงินจ่ายหนี้อยู่นะเนี่ย <laughs> หาเงินจ่ายหนี้อยู่ รอบนี้เรากู้มาน้อยอะมีบทเรียนรอบที่แล้วกู้มาเป็นหลายพันเลยอะกว่าจะจ่ายหนี้เสร็จโอ้ทำงานมันห้าหกวันอะกว่าจะจ่ายหนี้เสร็จอะเออ โอเคมืดแล้ววะเปิดไฟก่อน <coughs> ดูนี่ก่อนนะหนี้ของเรา หนี้ของเราเนี่ย ต้องจ่ายแล้วนะเอ้จ่ายหนี้ก่อนนะ หนี้เท่าไหร่ เจ็ดร้อยสิบห้าขาดอีกสองร้อย ก็เดี๋ยวค่อยจ่ายไม่รีบแล้วก็จ่ายบินด้วยนะไม่จ่ายไม่ได้เลยอะ บินเนี่ยไอตัวดีเลย มาตอนนึงคืนเนี่ยจะเป็นการขายของที่ดีที่สุดละเพราะว่ามันน่าจะมาซื้อแบบแห่มาละ ชีสหมดว่ะเราสั่งของเพิ่มก่อน เห็นมันถามหาอ่าปังแผ่นเนาะแล้วก็ชีสอ่าน้ำมันนี่ก็เห็นไม่มีละไอ้พวกพาสต้าก็หมดเร็วมากซูซู ไอ้พวกแป้งก็เหลืออยู่เนาะ เออ สปาเกตตี้หน่อย เออ อันนี้ล่ะ ไอ้มันเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ ธัญพืช อ่า พันนี้พอ มาแพ็คของเลยน้อง ซื้อให้ละ หน้าที่ ซื้อไว้ให้ทำหน้าที่ โอเค ดีเนาะ มีเหมือนมีบอดี้การ์ดยืนเฝ้าประตูด้วย เออ มันมีบอดี้การ์ด โอ้โห ผมครับชอบมากเลย แบบนี้แหละผมชอบ เออ แต่ของถูกเนอะ เออ ไม่ ไม่ ไม่ชอบละ ของถูกไม่ชอบละ แม้มันซื้อเยอะแค่จำนวนอะของมันถูกอะเออ เจเจไหมเออ เจไม่ใช่ต่อเจถูกผมก็รักเจนะ เออ แบบนี้แหละ เออ เจสวยเหมือนเดิมขอบคุณค่ะ <coughs> โอเคมันจะตายเพราะไอนี่แหละ ใส่อะไรวะ มันเจ๊จ่ายเงินสดมาใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย เออ ใช่ด้วย อ่า ห้าสิบหกเนาะ จุดสองด้วย <coughs> โอ้ สบู่ล้างมือ สองบาทเหรอ สองบาท มึงจ่ายแบงค์ร้อยดอล เพื่อ เศษสองบาทได้มีแบงค์บาทได้มีเหรอ อ๋อ เครียดเลย เครียดเลยนะเนี่ย ไป ไม่มีเค้กนะ ถามเยอะนะ ซื้อเค้กมาแม่งขายออกยากมาก พอไม่ซื้อเค้กมาเนี่ย ถามหากันดีจัง เค้กหมดเนี่ย โอ้โห มาสี่สิบสอง เออ แบบนี้หน่อย พอดีครับหกไปผมครับ พอก่อน พอดี โอเค กลางคืนละ ปิดเลย ปิดร้านเลย ให้มัน เฮ้ย มึงเพิ่งวางได้สอง เดี๋ยว ทำไรอ่ะ ทำไรอ่ะ ทำไร โอ้ย กูจะแก้ปัญหายังไงดีวะ
What? What the fuck?
เอ่อ มันจะวางไอ้ธัญพืชอันเนี้ย แต่ช่องธัญพืชมันไม่มี ก็วางช่องอื่นสิ ช่องที่มันโล่งอ่ะ เฮ้ยเนี่ย เอา กูออกให้ก็ได้อะ ช่องที่มันโล่งอ่ะ เอ้า เออ ไม่มีเก็บ เออ ฉลาดอยู่ เออ จะด่าฉลาดหรือเชิงโง่เนี่ย โอ้ย จะด่าอะไรไม่รู้จะด่าคำไหนแล้วเนี่ย หมดคำสิด่าแล้ว โอ้ย เหนื่อย เหนื่อยพอละ เออ โอ้ย เดี๋ยวมึงก็มาวางสิเฮ้ย มันสินค้าไม่มี เออ ไม่เป็นไร เราก็ เราก็ผิดด้วยแหละ ไม่ต้องละ เออ นั่นแหละ หาพื้นที่วางเลย วางตรงไหนก็ได้อะ เออ อันนี้ล่ะ วางอะไรวะ อ๋อ ซื้อชีสมา โอเค ก็คือไอ้ ไอ้ลูกค้า ไอ้เนี่ย มันจะวางคนที่แบบที่มันมีไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ย ที่มีป้ายติดอยู่ป้ายเหลืองแบบเนี้ย เออ แล้วไอ้ธัญพืชน้ำกล่องนั้นมันไม่มีไง เดี๋ยว มันเอาอะไรไปเก็บบ้างวะ ชิบหายละ ไม่มีไฟด้วย อ่า นี่ชิบหาย กูต้องมาดูกู ตากูจะแทบถลนออกมาละ อยู่ไหนวะ ขนมปัง มันเก็บไว้ไหน มาชิชชู่ราคาลดแป้งลดนมลดมา วันที่นี่อย่าพึ่งแล้วกัน กูซื้อของเข้าก่อนชิชชู่เนี่ย เยอะๆแปดแพ็ค เออซื้อมาทำหอยเลยไม่รู้แปดแพ็คเอาเยอะเลยอะไรที่มันลดราคาเยอะนมก็สี่แล้วกันไม่เยอะมาก อะไรอีกลดราคาอีกนึงอะ โอเคชิชชู่เอาไปวางได้เลย สองปะหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองโอเคทีละสองแพ็คหมดแล้วนะชิชชู่มันคงไม่มีที่วางแล้วนะมี ติ๊กออก ติ๊กออก ติ๊กออกอ่าเอาออกไว้ก่อนเพื่อแบบมันเอาชิชชู่เข้ามาเพิ่มไม่ได้ เออ โอ้ย มีอะไรวะนม เอ่อนมก็โอ้เหลืออย่างเยอะเลย วางไว้ข้างในก่อนก็ได้ไม่รีบชิชชู่ก็เก็บข้างในชิชชู่เก็บข้างในได้ เก็บเออ ซื้อมาหลายแพ็คมากโอ้โหที่วางของไม่พอแล้วเนี่ยที่ชวนวางได้ทีละชั้นอะ ข้าวโอเคพออยู่มา ถึงเวลาวางของ ครับ ไป โอเคมาถึงเวลาจัดของกันแล้วนะฮะมาดิมาดิอันนี้ขนมปัง เอาไป คนน่าจะชอบอยู่ถามหาบ่อยๆบางวันขายดีบางวันก็ขายไม่ดีแต่ขายได้เออ ข้าว <coughs> โอเคทำงานดีทำงานดี อันนี้โก้เหลือโคตรเยอะไม่ต้อง ไม่ต้องสืบว่าต้องวาง <coughs> ไอ้นี่ก็วางขายได้อยู่เอาไว้ข้างบนนี้แล้วกัน โอเค ซื้อของเยอะหน่อยแซ่ลูกค้า ซื้อของน้อยกันจังเลย ก็โอเคมันวางไว้ตรงนี้ก็ดี ซื้อมาแปดแพ็คอะโอ้ซื้อเยอะขอบคุณครับเออแบบนี้แหละรักผมรักคุณเลย แบบนี้แหละชอบชอบมากคนซื้อเยอะเนี่ย เออ บอกเลยพ่อค้าทุกคนต้องการกำไรไม่มีใครไม่ไม่ค้าคนไหนอยากเสียกำไรหรอก เออแต่กำไรน้อยกำไรมากอีกเรื่องหนึ่งน้ำมันมะกอก มะกอกเหรอหมดจะวะ หมดแล้วมั้งโอ้โหหมดเรียบร้อย ช่างมันแล้วกันไม่รีบโซดาโอเคครับรอบหน้านะรอบนี้ขอหาตังค์ก่อน โอเค กาแฟก่อน สามเลยเผื่อเผื่อไว้วันวันหน้าด้วย <coughs> กาแฟเราจะวางขายกันแค่สองแพ็คก่อนอ่าอีกอันหนึ่งก็เก็บไว้ เก็บไว้นะฮะระวางแค่สองแพ็คเท่านั้น สามเลยก็ได้ไหมที่ไม่ขี้เกียจวางซ้ำ สามเลย ไม่สนใจเลยละขายขายไปเถอะเออ อึ๊บโอเคมาโอ้โหขนมปังแท่งอ่ามันไม่ขายแล้วไม่ใช่เดี๋ยวช็อกโกแลตแท่งเออขนมปังแท่งอะไรล่ะโอเคมาสปาเกตตี้เว้ยลำนี้เปลี่ยนมากินแบบสายแบบเขาเรียกว่าฝรั่งเศสแล้วเหรอพี่ใช่ฉันเบื่ออาหารธรรมดาแล้ว ยืดแล้วพี่เขาเปลี่ยนอาหารบ่อยเนี่ยสมกับหุ่นเว้ยหุ่นนุยน้ำมีนวลเออ ดินทะ เออเล่นกับพี่เขาหมันนะนินทาพี่เขาหมันมากเลย ที่กลับเนี่ยไม่ยินหรอกเขาไม่ได้ยินหรอกเขาไปแล้วเขาไปแล้วเออไม่ได้ยินหรอก พี่เขาไม่ได้ยินหรอกยกเกินหมดโอ้โหเมื่อกี้ยกเกินเต็มตู้เลยแล้วหมดแล้วเหรอเออยกเกินหมดเลยโอ้โห
Oh my god! Wow!
เย้เดี๋ยวนี้ละรักเลยเออ หกสิบเก้าจุดสามอย่างนี้แหละชอบซื้อเยอะ เออสองกล่องไม่เป็นไรสำหรับเจ๊เนี่ยผมให้อภัย อ่าโอ้โหแบบนี้แหละ ไม่มีคำจะด่าเลย รัก รักมากโอ้โหไม่มีแบกได้ครับเดี๋ยวผมเติมให้ทีหลังนะฮะ ไข่กันเลยโอ้โหป้ายัดเควันนี้คนรวยมาซื้อเยอะจังวะ เฮ้ยป้าลูกป้าก็ลูกเหลือตาดนะเนี่ยโอ้ยป้าโอ้โหไม่มีสปาเกตสปาเกตตี้หรอ เกตเคสปาเกตตี้เพิ่งเติมไปหรือเปล่าวะวันนั้น โอ้ยเงินดีนะแป๊บเดียวสี่ร้อยแล้วอ่ะเออเงินดีเงินดีคนซื้อเยอะมากแป๊บเดียว เฮ้ย เดี๋ยวเติมเติมหน่อยเติมหน่อยสปาเกตตี้เหรอ เหลืออยู่มานี้โอเค มา จ่ายของได้มา ตังสิบเก้า สิบเก้า โอเคโอ้ย ซื้อน้อยจังวะเออแบบนี้แหละโหรักเลยเจ๊แบบนี้เลยเออฉันเพิ่งสิบห้าเองนะคะอ้าวเหรอ หน้าเล็กพวกผมยี่สิบกว่า ฮะมึงหลอกดาวเหรอไม่ไม่ครับรู้สึกว่าหน้าตาทรงเป็นผู้ใหญ่เออแบบนั้นแหละไม่ได้ด่าเลยเออหน้าบอกผู้ใหญ่เออ อะไรอะสบู่ล้างมือหมดแล้วเหรอคิดแค่สบู่ล้างมือก็ขายดีนะขายดีนะเนี่ยถึงมันจะถูกก็เถอะ เออไม่เป็นไร โอเคสิบสี่จุดห้า ขอบคุณครับมา วันนี้ถือว่ารู้เหตุผลละ เดี๋ยว แล้วมึงจะถือไว้ทำไมล่ะเฮ้ย ถือทำหอกเลยวะ มึงถือไว้ทำหอกเลยเหรอมึงมึงจะเติมทุกนาทีไม่ได้นะ เออ แบบ อันนี้ออกชิ้นหนึ่งมึงเติมชิ้นหนึ่งเลยนี่เหรอมันออกเราออกหมดก่อนสิ ไอ้เหี้ย <coughs> แม่ คือ โอ้หมดคำสิพูดเลย ไม่คำสิพูดละหมดคำพูดแล้วแหละ ปวดหัวเลยมันเติมเพื่ออะไรอ่ะเออ คือ เติมเพื่อไอ้ชั่วอันหนึ่งมึงเติมแค่อันหนึ่ง โอ้ หมดเลย เหนื่อยละเหนื่อยคำสิพูดละ เฮ้ย มันจะเป็นอาชีพแค่ของยังดีเลยแคชเชียร์ปิดปิดปิด โอ้ยปิดไปฝั่งนู้นก่อนไปเออ ขอเติมของก่อนดีกว่า โอ้ยประตูก็แบบวิ่คนไหนไปเดินชนประตูวะ <laughs> มันมีไหมเออ มา ของนี้แล้วก็ร้านเราเติบโตขึ้นเยอะนะดูดิเออ เยอะอยู่เยอะคนนู้นเยอะไอ้คนข้างหน้าคนเดียวอันนี้ทำงานหาฉายที่ก่อน มันก็ถือว่าเติบโตเออเติบโตทีละก้าวก็ยังดีนะฮะบอกเลยดีกว่าอยู่ที่เดิมเออนี่เป็นคำคมบอกแล้วคำคม คำคมคำคม เดี๋ยวมันไปเติมกี่ชิ้นอะตรงนั้นอะ เติมชิ้นหนึ่งใช่ไหมหมดเว้ยรอบนี้คนซื้อหมดอยู่อะ ไข่ไข่ละไข่มาแล้วไข่มาแล้วเอาไข่ไปอยากได้ไข่กันนี่นะเออ ครบอันสุดท้ายคืออะไรวะ เป็นขนมปังไอ้นี่ไอ้เค้กอันนี้ไป ไม่รู้เรียกว่าเค้กมันเรียกว่าคุกกี้วะอันนี้ก็เรียกว่าเค้กได้อยู่อันเนี้ยเออโอเค ถึงตอนนี้ขายไม่ค่อยดีก็เถอะแต่ก็ขายได้ บางวันมันขายจวดมาก็มีนะเออโอ้โหนมจะหมดแล้ววะ เพียบ นมเหลือเพียบ อันนี้ก็ เติมเติมไปเถอะ เติมไปเอาวางนี้ก็ได้อะเติมเติมมา เออ เติมเติมมา มึงจะเติมนม สองสามอันตรงนี้นะนะ โอ้โห รอหมดจากแพ็คก่อนก็ได้ อะโถเฮ้ยเออขายออกเว้ยเฮ้ยเฮ้ยขายออกขายออกเฮ้ยออก <coughs> บอกว่าขออภัยที่มีเสียงไอเสียงอาจามนะฮะบอกเลยว่าไม่ไหว อ๋อ ไม่สบายก็วันนี้ก็น่าจะดีนะขายของได้ดีแล้วก็จ่ายหนี้ได้จ่ายหนี้ได้ เดี๋ยวนะพวกบินกูค่อยจ่ายก็ได้กูอยากหลุดหนี้มากกูจ่ายหนี้ก่อน โอเค บินก็จ่ายแพงก่อนก็ได้โอ้หมดแล้วไม่มีหนี้แต่เงินก็หมดตัวไม่เป็นไรของก็ขายเยอะอยู่ดิ เออวันนี้ถือว่าดีขายได้ดีไม่มีหนี้ละของเยอะแน่ๆใช่ไหมข้างหลังโอ้เพียบเต็มสต็อกเต็มสต็อกขายได้เยอะ เออวันนี้ฉันขายออกแหละออกเออมันแค่มามันมาเติมบ่อยเฉยๆเนาะโอเคขายออกขายออกที่ชื่อขายออกก็ดีดีดีรอบนี้ขายดีวันเนี้ยก็ถือว่าเราเติบโตขึ้นนะฮะเติบโตคลังสินค้าแปดร้อยแล้วก็จ้างอีกหนึ่งร้อยแล้วก็ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยต้องทำให้เยอะกว่านี้เออเดี๋ยวพี่เล่นนอกรอบขายของให้เยอะกว่านี้ก่อนอ่า แล้วก็เอาเงินมาซื้อของเบิ่มเบิ่มทีเดียวเป็นไงเออได้เก็บสักสามพันอะไรแบบนี้เออพี่เก็บไว้สามพันแล้วก็มาอัปเกรดร้านกันสามพันไม่รู้จะพอเท่าไหร่นะสามพันอ่ะเออ เงินเท่านี้ก็เหนื่อยแล้วอ่ะเออเนี่ยแค่อยากลองเฉยๆว่าคลังสินค้ามันมีประโยชน์อะไรก็ประโยชน์ก็คือเก็บของไอ้นี่ก็วางของแต่วางอือไปหน่อย <laughs> เออแค่นั้นแหละ <laughs> เออก็ครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะอยากให้พี่เล่นเกมอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวบอกเลยว่าถ้าเริ่มหายเนี่ยจะลงคลิปให้รวมๆเหมือนเดิมนะฮะโอเคครับบ๊ายบาย